พอร์ทัลมิติที่ห้า พลังงานตามคุณ สภาอาร์คทูเรียน มิติที่เก้า ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีความรู้สึกไวต่อพลังงานต่างๆบนโลกอย่างมาก และเราสังเกตเห็นการตื่นรู้ขึ้นของมนุษย์จำนวนมาก ที่เปิดประตูขนาดมหึมาเหนือโลกของคุณ พอร์ทัลนั้นได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะ สำหรับการจัดส่งพลังงานมิติที่ห้า ให้กับคุณ พลังงานมิติที่ห้าเหล่านี้ เป็นการเชื้อเชิญให้มนุษย์แต่ละคนที่ตื่นอยู่และพวกมันมีความสามารถในการยกระดับจิตสำนึกขึ้นสู่ระดับใหม่ คุณสามารถประสานและประสานกับพลังงานเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่คุณต้องทำคือ ยอมรับพวกเขา ผ่อนคลาย และเปิดใจให้พวกเขาเข้ามา สิ่งเหล่านี้คือพลังงานที่ไม่เพียงเพิ่มระดับความรู้สึกตัวของคุณ แต่ยังส่งผลต่อร่างกายของคุณ เพื่อให้คุณได้รับการอัปเกรด และเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ ที่คุณต้องการ และเพื่อให้คุณมีร่างกาย แสงสว่างมากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกถึงพลังงาน มิติที่ห้า ที่อยู่กับคุณตอนนี้ จงรับรู้ว่าพวกมันรู้สึกคุ้นเคยกับคุณ และนั่นเป็นเพราะคุณเคยอยู่ในมิติที่ห้ามาก่อน คุณกำลังใช้สถานะของคุณ ในมิติที่ห้า ในขณะนี้เพื่อเรียกคุณออกมา แนวคิดของเวลาที่เกิดขึ้นพร้อมกันเป็นสิ่งที่ท้าทาย สำหรับมนุษย์จำนวนมากที่จะเข้าใจ ดังนั้นเราจะไม่ลงรายละเอียดมากนัก แต่เราจะบอกคุณว่านี่คือเรื่องจริง คุณอยู่ในมิติที่ห้าแล้วจริงๆ แล้วเคยเป็นมิติที่ห้ามาก่อน คุณกำลังเชิญตัวเองกลับไป ยังสถานที่ที่คุณคุ้นเคย และยังคงเปลี่ยนไป และพวกคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ตื่นรู้ จะต้องตอบรับคำเชิญก่อนคนอื่นๆ เพื่อที่คุณจะได้กรุยทาง คุณเกิดมาเพื่อจดจำ คุณเกิดมาโดยเดินสาย เพื่อรับพลังงานประเภทนี้ มากขึ้น ตื่นขึ้น และเปิดใช้งานของประธานฝ่ายจิตวิญญาณ และความสามารถของคุณ ไม่ใช่ทุกคน บางคนต้องเลือกที่จะเล่นบทบาทของผู้ที่จะตื่นรู้ขึ้นช้ากว่า แต่ทุกคน แต่ทุกคนบนโลกอยู่ในระดับเดียวกัน มันไม่ได้ดูเป็นอย่างนั้น เพราะพวกเขาแสดงบทบาทได้อย่างสวยงาม แต่มีสวิตช์ปลุกอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และมีหลายวิธีที่สวิตช์สามารถพลิกไปที่ตำแหน่งเปิดได้ คุณเลือกเส้นทางสำหรับตัวคุณเอง ที่ทั้งง่ายและยากขึ้นในเวลาเดียวกัน มันกำลังจะง่ายขึ้นสำหรับคุณ ทุกคนที่ตื่นอยู่ เพราะเราทุกคนกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเลื่อนระดับครั้งใหญ่ของโลกด้วยกัน และคุณรู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้น คุณเข้าใจดีว่าเมื่อคุณกำลังเผชิญกับบางสิ่ง ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่ดูเหมือนจะเป็น และเมื่อคุณตอบรับคำเชิญของพลังงาน มิติที่ห้า คุณกำลังบรรลุภารกิจ จุดประสงค์ และโชคชะตาของคุณ สิ่งที่คุณทำ และสิ่งที่คุณพูด ในสถานะมิติที่ห้านั้น จะเชิญผู้อื่นเข้าร่วมกับคุณ โดยอัตโนมัติ คุณจะพบว่าหลายคนเต็มใจ และกระตือรือร้นที่จะตอบรับคำเชิญของคุณ และพวกเขาต้องการให้คำเชิญนั้นมาจากมนุษย์อีกคนหนึ่ง พวกคุณทุกคนสามารถรับคำเชิญเหล่านั้นจากพลังงาน จากระนาบมิติที่สูงกว่า และนั่นเป็นส่วนหนึ่งของพิมพ์เขียว ข้อตกลงของคุณ และตอนนี้เมื่อคุณช่วยผู้อื่นให้หาทางไปสู่จิตสำนึกมิติที่ห้า คุณกำลังทำภารกิจให้สำเร็จ ที่คุณตั้งใจทำให้เสร็จ เพื่อที่คุณจะได้สนุกสนานมากขึ้น ในฐานะสิ่งมีชีวิตในมิติที่ห้า แห่งแสงสว่างและความรัก